สวัสดีครับ วันนี้เรามาตั้งค่าหน้ากระดาษ Word 2007 กันนะครับ เข้าไปที่ Page Layout นะครับ แล้วลงมาตรงเห็นคำว่า Page Setup นะครับ ด้านขวามือจะมีลูกศรเล็กๆนะครับ คลิกเข้าไป อันนี้ Margin ก็คือระยะขอบกระดาษนั่นเองครับ ก็บนล่างซ้ายขวาก็ Top Bottom Left Right นะครับ แล้วแต่เราตั้งตรง Orientation ก็มี Landscape ก็คือแนวนอน Portrait ก็คือแนวตั้งนะครับ กระดาษส่วนใหญ่เราก็ใช้ เอ สี่ หรือแล้วแต่คุณจะเลือกใช้อะไรนะครับ Page Layout ก็แล้วแต่เราใช้นะครับ ถ้าตกตั้งได้เรียบร้อยแล้วก็กดปุ่มโอเคให้มันเซฟนะครับ อันนี้มันจะเป็นตามนั้น ง่ายๆนะครับ ก็เป็นจะมีรูปนะครับ เราก็เลือกเอาได้เลยความจริงมีระยะเห็นไหมครับ มันจะมี top bottom บอก แล้วแต่เราใช้งานนะครับ อันนี้มันเป็น pattern ที่เขามีไว้ให้ ไซส์กระดาษเราก็แล้วแต่เราเลือกเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องเข้าไปในนั้นก็ได้ มันเลือกได้ง่ายๆเลยครับอ่าคอลัมน์นี่มันสามารถเลือกได้หลายคอลัมน์นะครับ ถ้าเราจะเขียนหลายคอลัมน์ต่อหนึ่งแผ่น เป็นสามก็ได้สองก็ได้ แล้วก็หนึ่งก็ได้นะครับ